ตะลุยกินตลาดปลาบางแสนรอบดึกมีอะไรบ้าง
โอ้ย save ไปเลยนะคะทุกคนบอกเลยว่ามีแต่ร้านเด็ดๆทั้งนั้น ร้านแรกนะคะเป็นร้าน Best Burger เราสั่งเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะคะ ที่นี่เขาจะใช้เนื้อบดออสเตรเลีย และขนมปังเนี่ยจะเป็นแป้งสูตร homemade ค่ะไม่ห่อตัว ตัวขนมปังทาเนยด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะใส่เครื่องปรุงพริกไทยเกลือ จังหวะนี้คือหอมเนยมาก ร้านนี้เขามีทั้งหมูและเนื้อเลย ตอนพี่เขาบีบน้ำออกมานะคะ ก็คือน้ำมันแทรกออกมาเลย จะบอกว่าร้านนี้คือทำเนื้อฉ่ำค่ะ แล้วก็ไม่แข็งด้วย แล้วพี่เขาก็จะเอาชีสโปะนะคะ แล้วก็ burn ชีสลงไปอีก พร้อมกับเอาเบคอนนะคะ มาวางค่ะ วางเนื้อสองชั้นเลยแก แล้วพี่เขาจะบีบซอสเพื่อเพิ่มรสชาติเข้าไปอีก ฉ่ำแค่ไหนดูน้ำมันแทรกออกมาเลยคำแรกนี่คืออร่อยจนแสงออกปาก ตัวซอสเอยอะไรเอยคือรสชาติดีมาก
ต่อมามาร้านไอศครีม soft serve ขนมปังปลาเจ้าดังค่ะ ร้านนี้เลยไทยากิ
วันนี้เราเลือก soft serve เป็นชาเขียวนะคะ พี่เขาบีบให้เยอะมาก ยังยังอีกพี่ยังบีบไม่หยุด นี่นะคะก็คือได้มาแล้วค่ะทุกคนน้องน่ารักรสชาติ soft serve คือเป็นชาเขียวที่ถูกต้อง หวานนัวๆหอมกลิ่นชาเขียวมาก ส่วนอันนี้ของเราค่ะก็เป็น soft serve รสช็อกโกแลตใหญ่ไม่แพ้ตัวชาเขียวเลย จะบอกว่าร้านนี้ก็คือเป็นร้านดังประจำตลาดปลาบางแสน มาทุกรอบแถวยาวทุกรอบ soft serve ช็อกโกแลตของเราก็ได้มาแล้ว ช็อกโกแลตก็คือแบบนัวมาก หวานกำลังพอดีเลยทุกคน
ร้านต่อไปนะคะ เป็นร้านโทอิค่ะ เป็นร้านลาซานญ่า
แล้วเขาก็มีผักโขมอบชีสด้วยนะ แต่วันนี้เราจะมากินลาซานญ่าแบบร้อนๆ ชีสเยิ้มๆ พี่เขาทำออกมาได้แบบร้อนๆ ออกมาจากเตาเลยทุกคน ดึงออกมาก็คือชีสยืดมาก น่ากินแบบนี้จะพลาดได้ไง บอกเลยว่าชีสทุกอณูค่ะ ความนัวความ creamy ต้องยกให้ร้านลาซานญ่าร้านนี้เลย ไม่ห่วงเครื่องเลยทุกคน คือข้างในคือแบบเส้นเอยอะไรเอยแบบเยอะมาก แล้วร้านนี้นะคะเขาก็มีขนมทาร์ตมันหวาน ตัวไส้คือหวานกำลังพอดีค่ะ แล้วกัดไปคือแบบให้เยอะมาก กินคู่กับแป้งทาร์ตนะคะ ให้สิบสี่ส่วนร้านต่อไปค่ะ เป็นซูชิบ้านแสนสุข เริ่มต้นที่ชิ้นละ สิบ บาทเท่านั้น แล้วซูชิหน้าเยอะมาก แล้วทุกหน้าก็คือน่ากินที่สุด หยิบแบบไม่ยั้งเลยค่ะ ปลาแซลมอนทูน่าเอยไข่กุ้ง ปลาหมึกปลาไหลมาครบ หรือว่าจะเป็นแซลมอน burn ไฟราดซอสต่างๆนะคะ ร้านนี้ก็คือมีเรียงรายให้หยิบได้เลย ส่วนใครจะห่อกลับบ้านนะคะ ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทานที่นี่ก็ได้เลยเขาก็จะมีพื้นที่ให้นั่งกิน จะบอกว่าซูชิสดมากข้าวปั้นเนื้อไม่ร่วนด้วย แล้วไม่ได้มีแค่ซูชินะคะ เขามีซาซิมิรวม ขอคำแรกจัดก่อนเลยค่ะ ก็เป็นเนื้อทูน่าทั้งสดและไม่มีกลิ่นคาวเลย
ต่อไปมาที่ร้านมิสเตอร์กิวหมึกกระดึบเขาจะจับน้องหมึกมาแบบสดๆ แบบนี้เลย
ไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลีแล้วค่ะ ตลาดปลาบางแสนมีแล้ว ก็คือเขาจะกินหนวดมันนะคะ หนวดแบบเป็นๆเลยน้องกำลังแบบกระดึบกระดึบอยู่ เขาจะใส่น้ำมันงาลงไปค่ะ ให้มีกลิ่นหอม แล้วก็โรยงาลงไปด้วย คือเขาจะกินกันสดๆแบบนี้เลย แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด สามารถกินสดๆได้เลยนะคะน้องจะมีความแบบกรึบๆค่ะ แล้วก็ไม่เหนียวเลย สดมากๆ ส่วนใครอยากมาตลาดปลาบางแสนนะคะ เขาเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารมุมถ่ายรูปเยอะมาก ของกินเพียบเปิดตั้งแต่สามโมงเย็นถึงห้าทุ่มเลยนะ